ไมโครโฟนที่พูดด้วยเสียงแทนการพิมพ์ของใครที่หายไป มาดูวิธีโหลดมาใช้งานกันค่ะทำได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ส่วนเครื่องที่หยกถ่ายสาธิตให้ดูเป็นโทรศัพท์มือถือซัมซุงแต่ของใครที่ไมค์หายไปก็โหลดคีย์บอร์ดตัวนี้มาใช้งานกันได้ค่ะ มาดูขั้นตอนกันได้เลย พูดด้วยเสียงแทนการพิมพ์ในมือถือ Android ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ใช้วิธีเดียวกัน ถ้าของใครไม่มีไมโครโฟน พูดด้วยเสียงแทนการพิมพ์ ให้ไปดาวน์โหลดแอป Gboard ใน Play Store นะคะ ซึ่งมือถือ Android มี Play Store ทุกรุ่นค่ะ แตะเข้าไปที่แอป Line ของเราก่อนค่ะ เพื่อที่จะตรวจดูนะคะ ไมค์ที่พูดด้วยเสียงอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ในคีย์บอร์ดที่เราเห็นตรงนี้จะมีไมค์แค่ตัวเดียว ไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์ข้อความ เวลาที่เราพูดในข้อความนี้ส่งออกไปจะไม่เป็นตัวหนังสือนะคะ จะเป็นแค่ข้อความที่เราพูดอยู่ตอนนี้ จะได้ข้อความแบบนี้ค่ะ
ความ เวลาที่เราพูด
ไม่เป็นตัวหนังสือเลย แต่เราต้องการอยากจะได้ไมค์ที่เป็นตัวหนังสือนะคะ ให้กดดาวน์โหลดแอป Gboard ที่ Play Store หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดเปิด กดเลือกวิธีป้อนข้อมูล กดเลือก Gboard ตัวนี้ตัวที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ค่ะ ตัวแอป Gboard กดเสร็จสิ้น แล้วเข้าไปดูว่าพิมพ์ด้วยเสียงนะคะ เราเปิดไว้หรือเปล่า แตะเข้าไป ถ้าเปิดแล้วนะคะ กดออกได้เลย กดกลับออกมาจากนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปใช้แอปอีกหนึ่งครั้ง แตะไปที่แอปของ Line แตะเข้าไปคีย์บอร์ด สังเกตดูไมค์ตัวที่2โผล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะพูดแทนการพิมพ์ แตะหนึ่งครั้ง แล้วกดอนุญาตใช้แอปนะคะ ขณะใช้แอป เวลา เดี๋ยวนะคะหยกลบออกก่อน ต่อไปเราจะแชทอะไรก็ได้ ใช้วิธีพูดแทนการพิมพ์ ผ่านไมโครโฟนตัวนี้ได้เลยค่ะ ขอแค่เรามีเน็ตนะคะ ใช้งานได้ทุกแอป และทุกยี่ห้อด้วยค่ะ เพียงเท่านี้ข้อความของเราก็ถูกส่งเรียบร้อยรวดเร็วทันใจค่ะ หลังจากพูดด้วยเสียงแทนการพิมพ์แชทเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะส่งออกหาเพื่อนนะคะ อย่าลืมตรวจเช็คดูด้วยว่าคำที่พูดนั้นถูกต้องทุกประโยคหรือไม่นะคะ เพราะว่าถ้าเน็ตเราไม่แรง ตัวหนังสือก็จะเพี้ยนเป็นคำอื่นได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มันกวนตีนเนอะ